สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ BYAONCHANNEL นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญ50สตางค์นะครับล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็มีเหรียญที่มีสมาชิกนะครับส่งมาขายผมนะครับเหรียญ50ตังค์นะครับในราคาเหรียญละ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าจะเป็นรูปแบบยังไงนะครับ แล้วผมก็จะมาสรุปว่ารับซื้อแบบไหนบ้างยังไงบ้างนะครับแบบไหนที่ไม่ได้รับซื้อบ้างนะครับ รบกวนนะครับให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดูให้เข้าใจนะครับแล้วก็จะขายได้จริงและที่สำคัญนะครับ ได้รับสาระความรู้แน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบนะครับสำหรับคนที่มาเป็นนักสะสมหน้าใหม่นะครับก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมแน่นอนนะครับถ้าดูคลิปนี้จบนะครับ ขอให้ตั้งใจดูนะครับดูสักรอบนึงครับตั้งใจดูก็จะเข้าใจแล้วครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ10กว่านาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับก็ แต่ผมก็จะเร่งให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ ไม่ยืดเยื้อนะครับโอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูช่องนี้นะครับแล้วก็รู้สึก ถูกใจนะครับหรืออยากได้รับสาระความรู้เกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับคนไหนที่กดติดตามแล้วก็เหมือนเดิมนะครับช่วยกดแชร์ช่องผมให้หน่อยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับในช่องผมนะครับก็จะขึ้นอยู่ที่มุมบนซ้ายมือนะครับเป็น ID Line ของทั้งช่องนะครับก็แอดมาได้เลยนะครับตามนั้นนะครับค้นหาเพื่อนด้วย ID นะครับก็ตามนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดนะครับถึงเรื่องนะครับเหรียญแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญนะครับ50สตางค์นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับแบบปกติทั่วไปนะครับที่ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเกิดจากการผลิตนะครับแต่ยังไม่ได้รับซื้อนะครับก็คืออย่างนี้นะครับเห็นปะเป็นเนื้อเกินๆอย่างนี้ออกมานี่คือเกิดจากการผลิตนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ไม่ได้เกิดจากใครทำครึ่งนะครับเป็น error coin นะครับอย่างนี้คือ error coin อย่างหนึ่งนะครับ แต่ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับถ้ายังไม่เด่นชัดมากนะครับ แต่ก็จะมาแนะนำให้ดูนะครับเพราะมีคนถามเข้ามาบ่อยนะครับทางไลน์ว่าแบบนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรนะครับก็เนี่ยครับมาแบ่งปันความรู้ให้แบบทุกๆคนด้วยได้รู้ด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือเกิดจาก error coin นะครับแต่สำหรับผมยังไม่มีราคานะครับแต่ถามว่าเก็บสะสมไว้ได้ไหมก็เก็บไว้ได้นะครับลักษณะนี้นะเก็บสะสมไว้ได้นะครับไม่ต้อง ซีเรียสนะครับในเมื่อเราได้มาในราคา50สตางค์นะครับเราก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับเก็บได้หมดแล้วครับ นะครับคิดง่ายๆนะครับ อนาคตมันต้องแพงกว่า50สตางค์อยู่แล้วผมมั่นใจนะครับแต่มันจะช้าหรือจะเร็วหรือจะมากจะน้อยมันแล้วแต่นะครับ แล้วก็เหรียญ50สตางค์นะครับที่มีเพื่อนๆส่งมาขายผมบ่อยๆก็จะเป็นเหรียญปี51นะครับ เหรียญปี51ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญปี51นะครับซึ่งมันอาจจะเป็นตัวติดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรืออาจจะสับสนนะครับกับเหรียญ25สตางค์นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ25สตางค์นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นปี51นะครับกับ52นะครับผมรับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็น50สตางค์แบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ในปี51นะครับ นะครับ จะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับ แล้วก็ไปเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นปะเหรียญลักษณะแบบปั๊มไม่ติดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ก็มีเพื่อนๆส่งข้อความมาถามผมบ่อยๆว่าเกิดจากอะไรเกิดจากอะไรนะครับ มันมีเกิดขึ้นได้ทั้งแบบว่าเกิดจากการผลิตผิดพลาดและเกิดจาก มนุษย์ทำขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องดูตรงพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญจะต้องไม่เรียบนะครับ จะต้องไม่เรียบอย่างนี้นะครับ เห็นไหมไม่มีรอยขูดๆอย่างนี้นะครับ จะต้องเป็นแบบผดๆเหมือนเป็นผิวทรายนะครับ จะแบบมีรอยนูนของตัวอักษรให้เห็นบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ขอบของเหรียญนะครับ ขอบเนี่ยขอบด้านนอกของเหรียญนะครับ ต้องเป็นสันขึ้นมานะครับ จะดูตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะดูตรงนี้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันก็ต้องดูเหรียญจริงเป็นหลักนะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ต้องเอาไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าหนักเท่าไหร่ เหรียญนี้หนักเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าเหรียญที่มันปั๊มไม่ติดนะครับ น้ำหนักเหรียญก็จะประมาณเท่ากับเหรียญทั่วไปที่เราใช้กันนะครับ แต่ถ้าเหรียญที่มันโดนขูดโดนเจียออกนะครับ น้ำหนักก็จะหายน้อยลงไปนะครับ จะน้ำหนักน้อยลงไปนะครับ ซึ่งอย่างนั้นมันจะตรวจสอบง่ายกว่านะครับ ในการชั่งน้ำหนักนะครับ ว่าเหรียญไหนมันเกิดจาก error coin หรือไม่นะ หรือเกิดจากการปั๊มไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้ามีเครื่องชั่งเราก็ดูง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่มีเครื่องชั่งเราต้องใช้ประสบการณ์หน่อยนะครับ เหรียญอย่างนี้ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ ยังไม่ได้รับนะครับ นี่นะครับ นอกจากเป็นเหรียญที่มันแบบไม่ปั๊มแบบไม่ติดเลยอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะรับนะครับ และนี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีสมาชิกนะครับ ของพี่น้ำนะครับ พี่น้ำนะครับ พี่น้ำส่งมาพร้อมเหรียญอื่นนะครับ ส่งมาขายก็ส่งเหรียญนี้มาให้ผมดูนะครับ ถ้าเกิดว่าผมชอบก็อาจจะซื้อ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นเหรียญแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เห็นปะ เหรียญแบบนี้นะครับ ก็ ยังไม่ได้แบบที่ผมรับซื้อนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ก็เหมือนที่ผมพูดถึงนะครับ ว่ามันโดนเจียมาดูขอบตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงขอบตรงนี้มันจะหายไปหมดนะครับ เห็นไหมครับ ขอบข้างขอบเหรียญเนี่ยสันตรงนี้ครับ จะหายไปหมดแล้วเป็นลักษณะของเส้นคมๆอย่างนี้นะครับ ก็เกิดจากฝีมือของมนุษย์นะครับ หรือก็อาจจะโดนรถทับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ไม่ได้เกิดจากการผลิต แล้วก็สำหรับผมยังไม่มีราคานะครับ แต่ผมก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าพี่น้ำก็เป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่เขาอาจจะดูไม่แบบไม่แน่ใจหรือดูไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ ก็ส่งมาให้ผมนะครับ พร้อมเหรียญอื่นๆนะครับ ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเป็นความรู้ไปด้วยนะครับ จะได้แบบแบ่งปันกันครับ นะครับ ก็เลยขออนุญาตพี่เขามานะครับ จะได้แบ่งปันคนอื่นนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ถ้าลักษณะคมๆแบบนี้นะครับ เป็นเส้นแบบเนี่ยสายฝนแบบขีดคมๆอย่างนี้แหลมๆอย่างนี้นะครับ เนี่ย เป็นรอยฝนๆอย่างนี้เห็นไหมครับ อย่างนี้คือยังไม่ได้รับเลยนะครับ มันเกิดจากมันเป็นเหรียญชำรุดนะครับ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ เหรียญอย่างนี้ก็คือเป็นเหรียญที่มันเกิดจากการชำรุดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อที่เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญ50สตางค์เนื้อทองแดงกันบ้างนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับพื้นผิวเหรียญอย่างนี้นะครับเห็นไหม เป็นฝนเป็นสายฝนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับอย่างนี้ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับอย่างนี้มันมีทั้งเกิดจากการผลิตผิดพลาดแล้วก็เกิดจากการที่มันแบบมนุษย์ทำขึ้นก็มีนะครับมันมี2แบบนะครับเราต้องดูให้มันละเอียดนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับจากการที่ดูนะคร่าวๆว่าน่าจะเกิดจากการผลิตนะครับ เนี่ยนะครับเพราะว่าสันขอบของเหรียญเนี่ยครับยังแบบ ยังตั้งอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับแต่พื้นเหรียญเนี่ยอาจจะมีรอยแบบนี้นะครับ เป็นเส้นสายฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้อาจจะเกิดจากการผลิตนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้รับซื้อหรืออะไรนะครับ สำหรับผมก็ยังไม่มีมูลค่านะครับแต่เก็บสะสมไว้ได้นะครับ นี่นะครับผมก็จะให้ดูอีกนะครับเหรียญนี้นะครับวันนี้มีมาหลายเหรียญนะครับเอาแบบให้เต็มๆเลยแล้วนะครับ รบกวนช่วยดูคลิปนี้ให้จบกันนะด้วยครับ ดูจบแล้วก็เข้าใจนะครับเข้าใจแล้วก็ขายได้จริงนะครับสำหรับช่องผมนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยนะครับเหรียญนี้ลักษณะพิเศษของเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นปะตรงพื้นผิวที่มันเป็นทรายอย่างนี้นะครับเป็นทรายแบบนี้ก็คือยังไม่ได้รับอยู่ดีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับเห็นปะ มันอาจจะเกิดจาก การโดนสารเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ หรือโดนความร้อนหรืออะไรก็ได้นะครับพวกเนี้ย ซึ่งผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะเห็นไหมครับ นี่นะครับ มันจะเกิดขึ้นเยอะนะครับในเนื้อทองแดงนะครับสำหรับเป็นผิวทรายๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็มีให้ดูอีกนะ มันมีเกิดขึ้นเยอะนะครับพอบางคนก็ยังส่งรูปมาให้ผมดูว่าผิวมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับบางทีผมอธิบายในไลน์ผมอาจจะอธิบายแบบไม่ได้ละเอียดมากขนาดแบบพูดมาทำในคลิปนะครับก็เลยมาทำคลิปให้ดูดีกว่านะครับ นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราดูตรงตัวอักษรนะครับมันก็จะเป็นแบบ ขรุขระขรุขระเห็นไหมครับเห็นไหม อย่างนี้ก็คือผมมองว่ายังไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับโดยส่วนตัวของผมนะครับ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับอันนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับผิวที่มันขรุขระอย่างเงี้ยครับตรงบนรอเรือยอยักษ์นี่ครับ ดุลยเดชเนี่ยครับเห็นไหมครับอย่างนี้ก็คือยังปกติสำหรับผมนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับจะมีวงอย่างนี้นะครับเป็นแบบวงล้อมรอบอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม อย่างนี้นะครับเป็นวงกลมๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับก็ ผมก็มองว่ามันไม่ได้เกิดจากการผลิตเหมือนเดิมนะครับ แต่บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการผลิตก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่ามันยังไม่ได้เกิดจากการผลิตแล้วกันนะครับ เพราะว่าอะไรเหรอครับเพราะว่า เนี่ยนะครับ กล้องไม่ค่อยชัด เนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับ เรามาดูตรง ลักษณะตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันไม่น่าจะเกิดจากการผลิตนะครับเพราะว่าเหรียญตัวเปล่ามันจะไม่ได้รีดโลหะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันเหรียญรุ่นนี้มันเป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับยุคใหม่แล้วนะครับไม่เหมือนเหรียญพวกปี 2500 นะครับการรีดโลหะสมัยนี้มันก็เรียบนะครับมันจะเรียบนะครับมันจะไม่เป็นแผ่นแบบอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อสมัยปี 2500 นะครับ 2500 ครับอาจจะมีเกิดขึ้นได้นะครับในพื้นผิวเหรียญตัวเปล่านะครับที่มันไม่เรียบนะครับที่มันแบบเป็นชิ้นๆเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ อย่างนั้นเกิดขึ้นได้แต่ยุคสมัยนี้ผมมั่นใจว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยนะครับ นะครับโดยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเหรียญนี้ยังไม่มีมูลค่านะครับนี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาต่อที่อีกเหรียญแบบประเภทหนึ่งนะครับที่มีคนส่งมาเยอะที่สุดเลยนะครับเหรียญแบบประเภทหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับที่ผมเจอบ่อยมากๆนะครับ นี่นะครับจะเกิดขึ้นในเนื้อทองแดงล้วนนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับจัดนะ มันไม่ตรงเดี๋ยวมันหลุดเฟรมนะครับแบบหนึ่ง นี่นะครับก็เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับนี่เห็นปะ ที่มีเพื่อนๆหลายๆคนครับส่งกันมานะครับบอกเป็นเนื้อเกินเนื้ออะไรมั่งนะครับเป็น error coin นะครับเหรียญแบบนี้นะครับผมเจอบ่อยมากนะครับผมมีเยอะนะครับเนี่ยที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อนูนๆปูดๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญที่โดนความร้อนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าด้านในเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กนะครับชุบทองแดงนะครับไม่โดนความร้อนก็อาจจะเกิดแบบสนิมที่มันปะทุอยู่ด้านในอะไรก็ได้นะครับมันเกิดได้หลายสาเหตุครับแต่ส่วนใหญ่ที่คิดว่าพบเจอบ่อยๆก็เนื่องจากเกิดความร้อนครับเหรียญโดนไฟไหม้นะครับเหรียญพวกนี้อาจจะเป็นเหรียญที่แบบว่า อยู่ในเตาเผาอะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้นะครับนะครับแล้วคนไปเก็บมาใช้นะครับแต่ถ้าไปธนาคารเหรียญแบบนี้ก็คือเหรียญชำรุดนะครับเขาก็จะไม่รับนะครับ สำหรับผมก็ตีว่าเป็นเหรียญชำรุดเหมือนกันนะครับไม่มีมูลค่านะครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ย นะครับ มีคนที่พบเจอเยอะมากนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมซึ่งลายอะไรของ JD อะไรนี่ก็ยังมีให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตรงเลข50ก็ยังมีให้เห็นนะครับบางคนอาจจะมองว่ามันเกิดจากการผลิตนะครับแต่ผมรับรองว่าการผลิตคงไม่ผลิตผิดพลาดได้ถึงขนาดนี้แน่นอนครับในยุคสมัยนี้นะครับ นะครับมันโอกาสมันน้อยมากนะครับมันแทบเป็นศูนย์เลยแล้วกันนะครับที่มันจะผลิตผิดพลาดเป็นแบบนี้นะครับเหรียญนี้ก็คือเกิดจากความร้อนนะครับที่เขาเรียกว่าเหรียญโดนไฟไหม้นะครับ ผมมีให้ดูหลายเหรียญนะครับมีให้ดูหลายๆเหรียญนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยจะมีทั้งแบบว่า ตรงช่วงขอบอย่างเดียวก็มีเห็นไหมครับเห็นไหมขอบที่มันปะทุขึ้นมานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญ25ตังค์เงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยบวมๆขึ้นมาอย่างนี้ก็คือเกิดจากไฟไหม้ทั้งนั้นนะครับเหรียญจะลักษณะดำๆด้วยบางทีนะครับ นี่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีทั้งเยอะทั้งน้อยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ส่วนใหญ่เหรียญจะเป็นคราบแบบดำๆเหมือนมีเขม่าเหมือนไฟไหม้มานิดๆนะครับถ้าเราลองสังเกตดูนะครับเหรียญพวกนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ทั้งนั้นแหละครับมันไม่ได้เกิดจาก ความพิเศษหรืออะไรของการผลิตหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ เกิดจากเนื้อโลหะข้างในเนี่ยแหละครับมันใช้มาโลหะมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ทนทานเหมือนเนื้อทองเหลืองครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองมันก็จะไม่ มันไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหม ลักษณะเหรียญพวกนี้จะลักษณะเหรียญออกดำๆแบบอย่างนี้เห็นไหมครับส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการที่โดนไฟไหม้มานะครับ นี่นะครับ สีจะค้ำๆนั้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับบางเหรียญก็เป็นลักษณะนี้เลยนะครับอย่างเงี้ยเละเทะมันเลยนะครับ เหรียญพวกนี้เนี่ยครับผมก็ได้มานะครับเวลาผมไปแลกเหรียญแลกอะไรนะครับ ตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ผมไปแลกมาไว้ดูเหรียญนะครับไว้ศึกษานะครับว่าเหรียญแบบไหนเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็จะไปแลกมาตามวัดนะครับไปหาแลกมาก็จะได้เหรียญพวกนี้ติดไม้ติดมือกลับมาอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าใครได้เหรียญแบบนี้มาก็ถือว่าเราขาดทุนอยู่แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเอามาศึกษาร่วมกันนะครับ แล้วก็ส่วนเหรียญ50สตางค์นะครับแบบที่ผมรับซื้ออยู่แล้วก็เป็นปี30กับ34นะครับ30กับ34นะครับ ซึ่งบางคนนะครับอาจจะแบบ รู้สึกงงๆนะครับบางคนอาจจะมองว่า3ปี331เป็นปี30นะครับก็มีหลายคนนะครับ ผมจะบอกวิธีให้นะครับผมจะบอกวิธีให้นะครับ วิธีดูง่ายๆนะครับเราดูตรงปลายยอด JD นะครับตรงนี้นะครับระหว่างปี31กับปี30นะครับเพราะบางทีตรงเนี้ยเลข0ข้างหลังเลข1ข้างหลังมันหายไปบางทีอาจจะดูมองเผินๆมันเป็นเลข0นะครับบางคนก็จะตีเป็น30นะครับ แต่เรามีลักษณะวิธีการดูง่ายๆนะครับเราดูตรงนี้นะครับดูตรงปลายยอด JD นะครับถ้ามันชนขอบเหรียญเมื่อไหร่นะครับอันนั้นคือปี31แน่นอนครับเพราะว่าเหรียญปี30นะครับปลายยอด JD ด้านบนเนี้ยจะห่างจากขอบเหรียญนิดนึงนะครับจะไม่ชนนะครับถ้าปี31จะชนนะครับจะชนขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือปี31นะครับ เนี่ยเวลาที่เราดูแล้วมันแบบไม่มั่นใจเราดูตรงนี้เลยครับจุดเดียวพอเลยครับ นี่นะครับว่าเป็นปี30หรือปี31อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับดูแค่ว่าปลาย JD มันชนหรือเปล่านะครับ กล้องไม่ค่อยแพนด้วยเนี่ยไม่ค่อยซูมด้วยโฟกัส นะเนี่ยอย่างเงี้ยคือปี31นะครับถ้าปลาย JD มันชนขึ้นมาอย่างนี้นะครับคือปี31นะครับ นี่ นะครับเราดูง่ายๆนะครับเราดูง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องแบบไอ้นี่มากนะครับ ขอขยับหน่อยขยับไฟหน่อย อ่ะ นะครับนี่นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือปี31นะครับโอเคนะครับ เพราะมีบางคนส่งมาก็คิดว่าเป็นปี31นะครับคิดว่าเป็นปี31แต่ผมมองในรูปมันก็บอกว่าเป็น คิดว่าเป็นปี30นะครับแต่ผมมองในรูปก็มันก็เป็นปี31นะครับผมก็บอกไปนะครับแต่ผม อธิบายลำบากครับเรื่องพวกนี้ต้องมาอธิบายในคลิปให้ฟังกันนะครับจะได้เป็นความรู้นะครับนี่ แล้วก็เหรียญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรับซื้อนะครับแต่เหรียญแบบนี้นะครับก็จะเป็นต้องมีจำนวนมากๆนะครับมีเป็นถุงๆอย่างนี้นะครับเป็นถุงสภาพ UNC นะครับที่ผมรับซื้อนะครับถ้ามีนะครับก็จะเป็นปีนี้นะครับฟังดีๆนะครับเหรียญเดียวผมไม่รับซื้อนะครับในปี2531นะครับ เหรียญนี้นะครับถ้ามาเป็นแบบเป็นถุงแบบเดิมๆ100เหรียญอย่างนั้นยิ่งดีนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับปี2531นะครับผมก็มีราคารับซื้อแล้วครับตอนนี้นะครับ300นะครับถึง500บาทนะครับแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ช่วงเวลานะครับเป็นถุงนะครับถ้ามาเป็นถุงนะยกเป็นถุงเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเหรียญเดียวผมไม่ได้รับนะครับต้องเป็น UNC นะครับสภาพสวยทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็คือที่รับซื้อเพิ่มเติมนะครับปี2531นะครับ แล้วก็ปี2531เนี่ยครับเขาจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็ จะเป็นลักษณะแบบที่มีแบบขอบเหรียญเนี่ยจะเป็น2ขอบนะครับเนี่ยจะมีเนื้อนูนๆอย่างนี้นะครับในปี31จะเกิดเยอะมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่นะครับจะขอบด้านนี้จะเป็นนูนเป็น slope ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มองคล้ายๆเหมือนแบบเป็น2ขอบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับในปี31เกิดเยอะนะครับ50ตังค์ปี31นะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตเขาก็เยอะนะครับ 23,775,000 เหรียญนะครับเห็นไหมครับจะมีทั้งด้านหน้าก็มีนะครับ2ขอบนะครับเห็นไหม ลักษณะเหมือน2ขอบนะครับ ในปี31นะครับจะมีเยอะนะครับ นี่นะครับแต่ผมก็ไม่ได้รับซื้อเป็นเหรียญนะครับทีละเหรียญไม่ได้รับนะครับรับเป็นแบบถุงๆนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้แบบเผื่อใครจะมีนะครับแต่ที่รับเป็นเหรียญก็มีปี30กับปี31นะครับเหมือนที่ผมปี30กับปี34นะครับ พูดไปพูดมาชักเบอร์นะครับปี34ก็คือลักษณะแบบนี้นะครับที่ผมรับซื้อนะอยู่แล้วนะครับในสภาพที่มันสวยนะครับสภาพที่มันโอเคนะครับ ปี34มันผลิตทั้งหมดนะครับ 4,660,380 เหรียญนะครับ 4,660,380 เหรียญนะครับนี่นะครับ นี่ปี34นะครับแต่ถ้าปี34แล้วมาเป็นสภาพแบบลักษณะแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับถ้าเป็นปี34อย่างนี้นะครับ แต่อย่างนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้รับซื้อนะครับถ้ารับซื้อคงรับซื้อได้ไม่แพงครับ5 บาท10 บาทครับถ้าเป็นปี34นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะซื้อได้ประมาณ5 บาทหรืออาจจะไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับ ต้องดูเงื่อนไขต้องดูแบบว่ามีจำนวนเหรียญเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญแบบนี้นะครับที่ไม่ได้รับซื้อนะครับเห็นปะเป็นแบบล้างผิวมาอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็ราคาจะถูกลงนะครับจากเดิมนะครับ ก็เป็นคราบเขียวๆอย่างนี้ก็คือร่องรอยของการโดนล้างคราบสนิมนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับถ้าเป็นปี34นะครับผมก็จะรับซื้อถูกมากๆนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนที่มีเหรียญนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปล้างเหรียญเลยนะครับให้เจ้าของใหม่เขาไปล้างเองดีกว่านะครับถ้าเขาชอบหรือถ้าเขาไม่ชอบหรืออะไรนะครับ มันจะได้แบบว่าไม่เป็นการแบบเสียราคาของตัวเราเองนะครับเสียราคามูลค่าของเหรียญนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ หวังว่าทุกคนคงได้สาระและความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับในการดูคลิปนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางการติดต่ออีกรอบนึงนะครับเป็น Line ID นะครับ AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ ON Channel 888นะครับพิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับแล้วกดค้นหาเพื่อนด้วย ID นะครับก็จะเจอช่องผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น QR code ไว้ให้นะครับเป็น QR code ของทางช่องนะครับก็สแกนกันได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนแอดไลน์มาแล้วนะครับก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับไม่ต้องรอผมตอบสวัสดีอะไรพวกนี้นะครับก็ส่งรูปมาได้เลยครับเป็นอันว่ารู้กันนะครับ เพราะเราว่าสวัสดีกันในนี้อยู่แล้วนะครับเป็นอันว่ารู้กันนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรกันมากนะครับส่งรูปมาเลยนะครับ มันเพื่อความรวดเร็วนะครับทั้งพระเครื่องทั้งเหรียญนะครับส่งรูปมาให้ชัดๆนะครับส่งรูปมาให้ชัดๆนะครับถ้าคิดว่าเหรียญไหนมีมูลค่าหรือพระองค์ไหนมีมูลค่าผมเน้นย้ำว่าให้ส่งรูปมาให้มันชัดเจนนะครับ เราจะได้ดูกันแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ไอ้พวกเกมพวกอะไรอย่างงี้นะครับพวกแบบโปรโมชั่นอะไรอย่างงี้ไม่ต้องส่งมาให้ผมมากนะครับไม่ต้องส่งมาให้ผมมากนะครับไอ้พวกเล่นชวนผมเล่นเกมอะไรเงี้ยผมไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาเล่นเกมนะครับ แค่เวลาจะเปิดดูไลน์นี่ก็ไม่แทบไม่มีเวลานะครับบางทีผมอาจจะเปิดดูตอนตี 2ตี 3ตี 4นะครับถ้าผมส่งข้อความกลับไปนะครับแล้วมันดังที่เครื่องใครผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ผมว่ามันกะช่วงเวลาไม่ได้นะครับบางทีผมก็ดูดึกๆอะไรอย่างนี้นะครับไลน์นะครับต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อาจจะส่งข้อความไปรบกวนตอนดึกๆอะไรอย่างนี้นะครับต้องขออภัยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆส่งมาหาผมได้ส่งได้24ชั่วโมงนะครับส่งได้24ชั่วโมงครับเพราะว่าผมไม่ได้เปิดเสียงอยู่แล้วนะครับเอาตรงๆนะครับไม่งั้นก็ดังกันทั้งวันนะครับถ้าเปิดเสียงนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงทำความเข้าใจกันประมาณนี้นะครับถ้าฟังจบแล้วนะให้ฟังจบนะครับในคลิปนี้ก็ กดเลขอันนี้มานะครับ78นะครับ78นะครับ78แล้วกันนะครับกดเลข78มาแล้วกันนะครับงวดใกล้วันที่16ด้วยนะครับถ้าฟังคลิปแล้วเข้าใจก็กดเลข78มานะครับ นะครับถ้าใครกดเลข78นะครับขอให้ รวยๆเฮงๆนะครับมีโชคมีลาภนะครับ ในการหาเงินหาทองนะครับในช่วงโควิดนะครับและถ้า ช่วงนี้นะครับก็ แนะนำให้เพื่อนทุกคนนะครับดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับตอนนี้นะครับเพราะเราคงได้อยู่กับสถานการณ์แบบนี้ไปอีกเป็นปีนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับคนในครอบครัวด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ